ผมไม่มีอะไรติดตัวเงินก็ไม่มีอาหารก็ไม่มี
ซื้อกับหมอได้ประชาชนได้ใช่เหรอซื้อหมอได้เหรอเพนไม่มีตังค์เลยทำไงดีเนี่ยกูต้องไปหาอะไรตังค์อะไรจากไหนเนี่ย
ธนาคาร เราไปขอทานกันพี่ชัก ระดับรุ่นเรา อย่าไปกลัว แค่นั้นแหละ
ไอแลนแลนตะกี้นี้แลนเขียวตะกี้นี้ใครเป็นเจ้าของวะ
ผมไม่รู้อ่ะใครอ่ะ
มึงลองถามมึงดิรุ่นใหญ่อ่ะ
ฮะ
มึงลองถามมันดิ
ไม่เอาอย่าเขาอุ้มผมไม่เอา น่ากลัวนั่นน่ะ
มึงอย่ากลัวสิอยู่กับกู
เฮ้ยแลนเฮ้ยแลนเมื่อกี้แลนเมื่อกี้รุ่นใหญ่แลนเมื่อกี้ใหญ่กว่าผมเป็นร้อยเท่าอ่ะ
รุ่นใหญ่ เฮ้ยมึงกลัวไหมมึงหวั่นไหม
ฮะ
มึงหวั่นไหมมึงขอขอตังค์บอกขอล้านหนึ่งดิ
โอ้โห
มึงบอกขอล้านหนึ่งดิให้เดอะบอสชักนมกูหน่อยกล้าปะแบบเนี้ย เอาเร็วเอา
บอกว่าเดินเข้าไปพี่ชายครับขอตังค์หน่อย
ไม่เอาดิเอารุ่นคุณนุ๊กแบบสไตล์มึงดิ
ไหนอ่ะ
แบบเฮ้ย ขอตังค์หน่อยล้านหนึ่งกูจะให้ลูกพี่ชักกูมึงกล้าพูดงี้ปะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมึงกล้าไหมล่ะไม่กล้ากูก็กล้าก็เลี้ยวแค่นั้นเอาไง
ไม่กล้าไม่กล้า
เอาไม่กล้าก็เลี้ยวนั่นแหละ
ไปหนี
กล้าก็เลี้ยว นั่นแหละ
ไม่มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ
มึงอยู่นี่รู้จักไอ้นี่ป่ะไอ้ตอตติป่ะรู้จักไหม
ไม่ไม่ไม่ได้เจอเลยไม่รู้จัก
กูเห็นอาสามสี่จอดอยู่ให้กูคาดเดาน่าจะเป็นรถมันมึงกล้าใส่กับมันไหม
เออ อันนี้ถอยดีกว่านะอันนี้ผมถอย
แบบเดินเดินเดินเข้าไปเลยอ่ะเดินเข้าไปเลยแล้วบอกว่ามองคุยอะไรมันก็แทงอ่ะ
อันนี้ขอผมขอถอยนะ
อะไรอ่ะเฮ้ยมึงรุ่นใหญ่นะเว้ย ใครล้างสมองมึงเนี่ย
เขารุ่นใหญ่เขานะเขามาเฟีย
แล้วมึงจะกลัวอะไรมึงก็รุ่นใหญ่เหมือนกันมึงจะกลัวอะไร
พี่ทำให้ดูก่อนอย่าทำตาม
โอ้ยจบแล้วน้องกูไม่มีปากหลาม
ไม่มีเหมือนกัน
เอ้ามึงมีอะไรอ่ะ
มีแต่บู
อ๋อที่มึงพูดเมื่อกี้คือไม่มีอาวุธมีแต่บูปิน
ใช่
โอ้ยปัญญาอ่อนเอ้ย ปากหลามไม่มีเหรอ
ถูก
สุดยอด โอ้ใช้อะไรไม่ได้เรื่องเลยเองเนี่ยโอ้ตายแล้วจะอยู่แก๊งกูได้ไหมเนะเป็นอย่างเงี้ย
แต่แต่ถ้าผมมีอาวุธนี่น่าจะได้
ฮะ
ไม่มีอาวุธไง
ไม่กล้าแหลมเลยเหรออยู่เนี่ยโอ้ตายแล้วไททันเอ้ยเสียมึงหมด น้อง แล้วเราจะรวยยังไงเนี่ยจะมีตังแดกไหม ไปขอรุ่นใหญ่ตอสไหมกูพาไปเออปั่นไอ้ตอสเดี๋ยว ไปปั่นอะขอกันไอ้ตอสอะ
บ้านเกิดแล้ว
เอาไหมกูพามึงไปหาตอสมึงขอตังค์มันนะโอเคปะ เอาไหม เฮ้ยไหวไหมเนี่ย
ไม่น่าไหว
เป็นอะไรขอตังค์ก็พูดดีๆไม่ต้องแหลมคือพูดแบบปกติอะห้วนๆของมึงอะ ตอสขอตังค์หน่อยตอสเนี้ย
อ๋อโอเค โอเค
ตอสขอตังค์หน่อยกูเป็นมือขวาชักนมอะไรประมาณเนี้ยได้ไหม
ฮะโทรหาไปเลยโทรหาไปเลย
กูหาไปเลยเฮียอะไรกูพาไปเจอเดี๋ยวไหม ไหวไหมเนี่ยน้องเอ้ยเราเป็นกลัวอะไรมึงไม่มีอะไรจะเสียเลยมึงกลัวอะไรหายมึงกลัวอะไรหายในตัวมึงอะ
เขากลัวแน่ ไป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 ขอไปขอ
เยสอะดี มึงพูดน้ำเสียงปกตินะ แต่พูดให้กูฟังดิอะอ่ะสมมติกูเป็นรุ่นใหญ่อะ
ขอเงินหน่อยเว้ย
มึงพูดปกติมึงไม่ต้องทำเสียงอย่างนี้ปกติ
พี่ชายผมขอเงินหน่อยพี่ มีเงินให้ชักนมไหม เขาหัวขาวเขาขอเงินหน่อย โอเคไหม
อี
โอเคไหม
มันมันปัญญาอ่อนอะว่าอย่าเลยอย่างเงี้ย
ไม่รู้
เออมันปัญญาอ่อนไม่เอาปัญญาอ่อน มันเอออะไม่เอา อีเหี้ย มันกลัวเหี้ยอะไรอะ
ไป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 ปั่นคนอื่นต่อ
เออไม่ได้เรื่องเลยมึงอะ ถ้าทำอะไรไม่ได้เรื่องเลยอะกูว่ามึงไปเตรียมตัวเอาไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้กูพามาหาตอนตีรอบ
วันไหนนะ
พรุ่งนี้
โทรหาไปเลยไหม
กูให้เวลามึงไปทำขอแบบรุ่นใหญ่อะแบบเดินไปตอนตอนเอาตังค์มาหน่อยดิ สิบล้านอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องเอ่ยชื่อกูนะกูอายเขา มึงพูดแบบอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวถ้ามึงโดนอะไรเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูรับให้เองเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายคนนี้รับรับให้เอง
ต้องเอาของไปเก็บตู้นะ
ได้ดิเดี๋ยวเก็บตัวเลยมาดิน้องสวยดิอย่างงี้
เก็บแม่งหมดอะ
ขอแบบรุ่นใหญ่ให้พูดแบบสไตล์มึงอ่ะเฮ้ยตอนขอตังค์หน่อยดิไม่มีตังค์ว่ะอะไรเงี้ยสไตล์มึงอ่ะ รุ่นใหญ่เดี๋ยวว่าน้องเอ้ยเราเป็นยังไงเราต้องเป็นอย่างนั้นดิ เออ เป็นตัวเองดิวะมึงจะกลัวอะไรเดี๋ยวพาไปเก็บของไป ไปแล้วเพลงกูต้องไปซื้อกับใครเนี่ย กูเจอเสียงแบบนี้กูตบ <laughs> มึงก็ใจร้ายกับน้องมันเกินให้น้องมันได้เกิดบ้างดิมันรุ่นใหญ่อ่ะไอเวนเนี่ย ไอ้ท่านละรุ่นใหญ่อ่ะ เฮ้ยเวลสวยขออนุญาต เอฟ สิบสอง แชร์
เอ๊ะพี่ตอนเขาอยู่เรเบลอะพี่ผมไดยิน
เอาแม่งเลยไหมล่ะ พร้อมยังน้อง โอ้เงียบงี้เงียบงี้ถอยก่อนเลย
เอาไงดีวะ
<laughs> เอาไงดีวะถอยก่อนให้ว่ามึงทำใจอ่ะ ว่ามึงทำใจก่อนเลยไอ้งี้
พี่ลงไปผมพี่ลงไปผม
เออก็ลงไปอยู่แล้วแต่มึงพร้อมไหมล่ะมึงไหนมึง
ไปดิไปดิไปดิ
ไหน test test ก่อน test ก่อนอะ
ฮัลโหลพี่ต๊อดขอเงินหน่อยสิบล้าน
ไม่มีพี่ ตอสเลย
ฮัลโหลต๊อตติขอเงินหน่อยสิบล้าน
ฮัลโหลตอสขอเงินหน่อยดิสักสิบล้านอ่านหน่อยแล้วพูดดิ
ต๊อดขอเงินหน่อยดิสักสิบล้าน
ไหวไหมเนี่ยมึงไหวไหมเนี่ยน้อง
ฮัลโหลต๊อดขอเงินหน่อยดิสักสิบล้าน
ขออีกทีแบบมีขอเมมขอเก๊กขอเมมอีกทีกูขอฟันธงอีกทีพูดอีกทีขอเน้น
ไปเลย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  ฮัลโหลต๊อดขอเงินหน่อยดิสักสิบล้าน
ๆโอเคสวยน้อง ต้องงี้ดิวะ มันหวั่นน่ะมึงพูดงี้มันขาสั่นละลิกละลิกอ่ะมึงรอดูเลย
โอ้โหยืนอยู่นั่น
เฮ้ยเป็นอะไร กลัวอะไรเนี่ยเฮ้ยรุ่นใหญ่เออ
ลุยลุยไปไปไปดิไปดิไปดิ
ฮะ เป็นไรเนี่ย เฮีย มันอยู่นู่น
ไปแล้ว
นี่ ตุ๊ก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  นี่นี่นี่
โอ้ยเขาอยู่กลางนั่นเลยอะ คนเยอะด้วยนั่นอะ
เอาโชว์ไงได้โชว์สนอะไรอะ น้อง
ไปหนึ่งนะผมไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะอยู่มา
น้องได้โชว์น้องได้เกิดเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยว
โอเค มันจะวิ่งไปทางไหนมันจะวิ่งทางนี้หรอวะ เอาแล้วเอาแล้ว เอาไอ้เหี้ยเราไม่พูด
ไปเร็ว
เราไม่พูดเลยคุย โอ้โห
ว่าไงครับ
ขอเงินหน่อยขอเงินหน่อยครับสิบล้าน
หึ
ฮัลโหลโตติขอเงินหน่อยสิบล้าน
เลขอะไรครับ
อุ้ย เอาดีๆ
อะไรนะ
กระเป๋าเลขอะไรครับ
หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดครับ
อ่ะ
อุ้ย
อึ้งโต
คูณห้าพันคูณห้าพัน ได้หมื่นหนึ่งได้หมื่น
ใช่ เฮ้ยแบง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 สวย เฮ้ยมันไม่เท่าไหร่นี่ว่าเฮียไถ่แม่งได้รัวๆเลยดิอย่างเงี้ย
เลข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 
กูบอกแล้วมึงรุ่นใหญ่กว่ามันเปลี่ยนสองแปด
เลขเลข
กูบอกมาแล้วน้อง
บาทเจี๊ยบ
กูบอกแล้วมึงรุ่นใหญ่ไอ้เฮียตอนมึงก็ไม่ไหวน้อง
ไอ้เหี้ยบาจัด
แล้วพี่ยืนคุมเชิงอ่ะขามันสั่นละลิกละลิกอ่ะปากสั่นแจ๊บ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 อ่ะกี่นะ
เออจริงจริงจริง
มันหวั่นไงมันกลัวพี่ใส่ถ้าพี่ใส่มันต่อหน้าสาวมันโดนช็อตที่เนี้ยโดนไม่กล้าหรอก
จริง จริง ต้อง ไม่แบบว่าเป็นเป็นสายเปย์ไงแบบว่าถ้าต่อต่อหน้าสาวเนาะ
อ๋อต่อหน้าสาวแอคแอคไง
ใช่แอคไว้ก่อนคือแอคแบบ
แอคเลยฟอร์มใจดีกับเด็กเลยไง
ยิ่งแอค อืมฟอร์มใจดีเป็นงั้นน่ะ ถ้าอยู่คนเดียวก็
มึงพูดมึงก็พูดดีไปหน่อยมึงต้องไอตอนเอาตังค์มาดิ
เออน่าน่าจะให้ว่าห้าร้อยล้านเลย
เออมึงพูดมึงพูดดีเกินอ่ะ
เอ้ยพี่ห้าห้าคนละห้าพันก็ดีแล้วนะ
เออพอละมีตังค์ซื้อรถป่ะเดี๋ยวกูไปดูแป๊บ ปวดหัวเลย หรือว่ารอบนี้มันมากับสาววะมัน react ใจบุญวะ
จริงใช่
ว่ารอบหน้าต้องเอาไม่สักน้อยรอบหน้าขออีกเทือนะรอบหน้าโอเคไหมน้อง ต้องหาจังหวะที่แม่งแบบ
รอบหน้าเราดิเราต้องได้สักห้าล้านอะไรเงี้ย
แบบมัน เออเออให้มันไม่ได้อยู่กับสาวมันแอคไง
ไม่ก็ลองพูดไปเลยห้าแสนบาทอะไรเงี้ยเผื่อให้จริง
พารถตรงไหนวะ
ฮะ
พารถอะตรงไหน
นี่อะ นี่อะไรนี่แบบ
เอ้าตรงโรงพยาบาลพาวได้ไหมไม่ได้
ได้โรงพยาบาลเผาได้จ้ะโรงพยาบาลเผาได้
ไอ้สีส้มๆนี่คือพาวหมดเลยเหรอ
ใช่
อ๋อมีสามจุดใกล้ๆกันเลยเนี่ยนะ
ใช่
ตำรวจอะในโรงพักอะเอาได้ไหม
ได้ได้หมด ที่ทุกเวลาทุกจิตแจ่มใสตลอดเวลา
มีโทรศัพท์ไหมขอยืมแป๊บ
เอาเก็บตู้ไปแล้ว
โอ้โหโทรศัพท์มึงยังกลัวหายมึงนี่กลัวขี้ขึ้นสมองนะน้อง
เอาไปใช่ เก็บไปหมดเลย เอ้า
โอ้ตายตายตายอ๋อรุ่น
รุ่นใหญ่ไงอ่อนให้ไปงั้นแหละ
อ๋อรุ่น
ถ้าแม่งเอาจริงก็ไม่ไหวตัว
เชด ไหนพาตรงไหนวะเอ้ยนี่ธนาคารกูมีตังค์วะกูดูแป๊บ
มีกี่บาท
อุ้ยเฮีย
ห้าสิบล้าน
กูมีแปดแสนไอสัตว์มาจากไหนเนี่ย
เอาดี
อุ้ย
เฮ้ยเอามาเอามาผมขอสัก
อ๋อกูไปซื้อโอซีมา เอ็มละสองร้อยลืม
อย่าโดนไปอย่าโดนไปอย่าอย่า
อ่าทันที
เดี๋ยวบิน เอ้ย สองแสน สองแสน
<laughs> อะไร
สองแสน
โอเคค่าจ้างค่าจ้างนะถือว่าเป็นค่าจ้างได้กี่ดีนะโอเคไหมแสนเดียว
สวยเอ้ย
อีกแสนหนึ่งค่อยค่อยวันหลัง
แสนห้า อ่าโอเค
ไอ้เฮียเดี๋ยวขอตังค์ มึงขอตังค์กูเฉยกูรั่วเลยสัตว์
เลขหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด
ได้ยัง
หวานเจี๊ยบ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 
มึงเกี่ยวเบ็ดทำไมอ่ะ
โอ้ยหวานจริง
ก็ทำเฮียอะไรได้แสนเดียวไอ้คุย